ชีวิตของเราเว้ยเฮ้ย กินให้อร่อยเว้ยเฮ้ย เที่ยวให้สนุกเว้ยเฮ้ย รีบตื่นตำไก่ขัน ตะวันเริ่มแยงตา แสงจากขอบฟ้าสีฟ้าฟ้าอมส้มก้อนเมฆสีขาวสีเทาเทาบางอารมณ์มีสุขมีตรมเป็นคนต้องทนให้เข้ากัน
เมื่อสงกรานต์งานวัดบ้านแหลมเคยเที่ยวชมกับชมแฉลม เมื่อคืนข้างแหลมเมษา สงน้ำรวมน้องปิดทองพระปฏิมา อธิษฐานรักอยู่คู่ฟ้าหวังเกิดมา ร่วมใจ ครับสวัสดีครับพบกับรายการ Nursery Sound ให้กับช่วงสมบัติผลัดกันชิมนะครับวันนี้เราทักทายกันด้วยเพลงลาสาวแม่กลองนะครับเพราะว่าเมนูที่จะมานำเสนอในวันนี้เป็นเมนูที่เกี่ยวกับ ความทรงจำในวัยเด็กของผมนะครับขออนุญาตเก็บกีตาร์แป๊บหนึ่งนะครับ ครับวันนี้เราจะมาสอนทำเมนู เนื้อต้มนะครับเป็นเนื้อต้มสูตรโบราณนะครับ คือผมเป็นคนแม่กลองแล้วที่แม่กลองอาจจะมี วัดเพชรเขาเรียกวัดหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับแล้ววัดหลวงพ่อบ้านแหลมเนี่ยจะมีงานประจำปีจะมีงานศาสตร์จีนมีงานสงกรานต์มีงานปิดทองอะไรเนี่ย ผม และพี่น้องกับเพื่อนๆแถวบ้านเนี่ยก็จะชอบไปเดินงานวัดบ้านแหลม นะครับทุกๆปีทุกๆปีนะครับระหว่างที่เดินในงานวัดบ้านแหลมเนี่ย มันจะเดินผ่านร้านที่เขาขายเนื้อต้ม เนื้อต้มแบบสูตรโบราณเมื่อสมัยก่อนนะครับซึ่งสมัยนี้หากินยากมากแล้วกลิ่นนะ รสชาติของมันนะกลิ่นนะ มันเตะจมูกมากพวกเราก็จะซื้อกลับไปกินบ้านกันทุกๆครั้งนะครับ ซึ่ง กลิ่นแบบนั้นนะ มันเป็นความทรงจำในวัยเด็กของผมแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆผมที่อยู่แม่กลองอีกหลายๆคนที่โตมาในรุ่นรุ่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมารื้อฟื้นความทรงจำนั้นโดยการมาสอนทำ เมนูต้มเนื้อเนื้อต้มสูตรโบราณตามสไตล์เชฟบัตรถนัดทุกอย่างนะครับก่อนอื่นเรามาดูเครื่องปรุงกันก่อนนะครับ เครื่องปรุงมันก็จะมี เนื้อต้มซึ่งผม จะใช้เครื่องในนะครับ ซึ่งซื้อมาแล้วก็ล้างแล้วก็เตรียมไว้แล้วเพราะว่าถ้าเรามาต้มทีเดียวเลยเนี่ย มันค่อนข้างจะนานมากเสียเวลามากอันนี้ผมก็ต้มไว้แล้วนะครับก็จะเป็นไอ้พวกผ้าคีริ้ว ปอดไส้อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าอยากจะใส่เนื้อไปก็ขอแนะนำให้เป็น ไอ้เนื้อหน้าท้อง เนื้อเขาเรียกผืนท้องมันนะครับเขา เวลาไปซื้อร้านเนื้อบอกเขาว่าเอาเนื้อสามชั้นนะครับมันจะมีมันแทรกอยู่ก็เอามาต้มนะครับมันจะได้ไม่แข็ง ถ้าจะถ้าคนไม่กินเนื้อก็ใช้เป็นหมูก็ได้นะครับใช้เครื่องในหมูแล้วก็ส่วนที่เป็นเนื้อมันก็ใช้ส่วนที่เป็นขั้วตับเพราะไอ้ขั้วตับเนี่ยมันจะมีคล้ายๆพังผืดเนี่ย มันจะเคลือบเนื้ออีกทีมันจะทำให้เนื้อไม่แข็งแล้วก็ไม่เละซึ่งเหมาะไปทำพวกหมูตุ๋นอะไรมากแต่คราวนี้ผมชอบกินเนื้อ ก็เลยจะใช้เนื้อ พวกเครื่องในเนี่ยเรามาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ใส่ ข่านะครับตะไคร้ใบมะกรูดง่ายๆเลยครับ ใส่น้ำตั้งไฟแล้วก็ใส่ไอ้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยลงไปเลยไม่ต้องรอให้น้ำเดือดแล้วไปใส่นะครับใส่ไปพร้อมกันแล้วพอน้ำเดือดแล้วถึงเอาไอ้พวกเนื้อที่เราเตรียมไว้เนี่ยที่ล้าง ล้างเมือกอะไรเมือกมันออกเนี่ย ใส่ลงไปนะครับรอให้น้ำมันเดือดแล้วใส่ลงไปแล้วก็ต้มจนกว่ามันจะเปื่อยนะครับเพราะถ้าเราไปต้ม ถ้าไม่เปื่อยนะกินไม่ได้เคี้ยวไม่ไหวนะแต่อันนี้ผมต้มไปแล้วเพื่อประหยัดเวลาเพราะว่าถ้าเรามาทำแล้วมารอให้เนื้อต้มเนี่ย มันเสียเวลามาก เครื่องปรุงนี่ผมไม่เรียกเครื่องปรุงแล้วครับเพราะพวกนี้เราจะใส่ทีหลังก็จะมีถั่วงอกดิบ เนี่ยคือมันจะชูกลิ่นเนื้อต้มแบบสูตรโบราณ แล้วก็จะมี ผักกาดขาวซอยนะครับ ซึ่งเนื้อต้มแถวบ้านผมเนี่ยมันจะต่างจากต้มแซ่บสมัยนี้ที่เราไปกินตามร้านอาหารอีสาน คือ สูตรโบราณเนี่ยเขาจะใส่ ผักกาดขาวนะครับผักชีซอย ต้นหอมซอยนิดหน่อยมะนาว แล้วก็ พริกขี้หนูนะครับใช้พริกขี้หนูโขลกละเอียด น้ำส้มพริกดองนะครับ ส่วนไอ้นี่ไม่ใช่น้ำปลานะครับเป็นน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยผม ไม่มีเวลาเคี่ยวผมก็ใช้น้ำซุปที่ได้จากการต้มเนื้อเนี่ย เอามาละลายกับน้ำน้ำตาลเพราะว่า ไอ้เวลาเราทำไอ้พวกเกี่ยวกับอาหารที่เป็นสูตรโบราณเนี่ยเราต้องใช้น้ำตาลมะพร้าวเพราะสมัยโบราณเนี่ยเขาจะไม่มี พวกน้ำตาลทรายจะไม่มีน้ำมันหอยซอสหอยนางรมอะไรนี่เขาไม่มี จะมี น้ำตาลมะพร้าวเกลือน้ำปลา นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ทีหลังพวกพวกนี้น้ำปลานี่เราไปใส่ในหม้อเลยทีเดียวไม่ได้ มันจะคาวมากในหม้อนี่เรา ใช้แค่เกลือนะครับเกลือป่นเนี่ยปรุงรสเข้าไปเวลาต้มเนื้อเดี๋ยวผมขออนุญาตติดไฟก่อนแล้วกัน คือทำไม่ยากนะครับไอ้เนื้อต้มเนี่ย แต่เราต้องรู้วิธีการทำของมันว่าจะดับคาวมันยังไงจะต้มให้มันเปื่อยยังไงแล้ววิธีการใส่ไอ้พวกผักอะไรต่างๆเนี่ยมันถึงจะดึงกลิ่นที่เป็น รสชาติแบบ สูตรความทรงจำในวัยเด็กของเรากลับคืนมานะครับอ่าคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าน้ำเราเดือดได้ที่หรือยังนี่นะครับต้องเดือดจัดๆนะครับ ทำไมถึงต้องเดือดจัดๆรู้เปล่าเพราะว่าเวลาเราใส่ถั่วงอกเนี่ยเราใช้ถั่วงอกดิบลองไปที่ก้นชามเพราะถ้าน้ำไม่เดือดเนี่ยหรือเดือดน้อยเนี่ย ถั่วงอกอ่ะ มันอาจจะไม่สุกมันจะเหม็นเขียวนะครับอันนี้พอน้ำเดือดแล้วเราทำยังไง เราถั่วงอกลองไปที่ก้นชามนะครับ ลองไปที่ก้นชามไอ้พวกนี้เราจะปรุงกันชามต่อชาม เพราะเราจะไปใส่ในหม้อไม่ได้เพราะ มันจะเสียของแล้วมันจะไม่อร่อยด้วย เอาถั่วงอกใส่ไปที่ก้นชามนะเอาประมาณแค่นี้พอแล้วก็ อันนี้คือ น้ำตาลปี๊บนะครับคือน้ำตาลมะพร้าวที่ผมเคี่ยวไว้แล้วโดยใช้น้ำซุปจาก น้ำต้มต้มเนื้อเนี่ยอ่าเราก็ใส่ลงไป พริกนะครับพริกขี้หนูพริกขี้หนูโขลกละเอียด แล้วก็ พริกดองนะครับน้ำส้มพริกดองนิดนึงก่อน อย่าใส่เยอะเพราะว่าเราจะต้องใส่มะนาว มะนาวที่เราหั่นเตรียมไว้เราบีบลงไปเลย เราลองไปที่ก้นชามมัน นะครับ สวยผักกาดขาวที่เราหั่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไว้โรยหน้ามัน เราใส่ไปแค่นี้ก่อน นะครับ จริงๆถ้าเราอยากเพิ่มความเผ็ดนะเราใส่พริกป่น ไปอีกทีนึงก็ได้ให้มัน เวลาไปซื้อที่ร้านนะสมัยก่อนเนี่ย อันนี้เราใส่น้ำปลาลงไปด้วย นะ เขาจะแถมซองพริกป่นมาด้วยเผื่อถ้าไอ้พริกสดมันยังไม่เผ็ดพอ อันนี้เราก็มาตัก เนื้อต้มนะครับ เราใส่น้ำลงไปก่อน เอาไปลวก ลวกถั่วงอกของเรานะครับ อันนี้กลิ่นถั่วงอกมันจะขึ้นมาแล้ว ลองไปทำกันดูนะครับรับรองว่ารสชาตินี้จะเป็นรสชาติที่คุณกินไปแล้วก็คุณจะเฮ้ย ตอนเด็กๆเคยไปงานวัด ใช่เลยรสชาตินี้แน่นอนรับประกันได้ คือผมทำกินประจำนะครับถึงบอกได้ เพราะเวลาเราต้มเนี่ย เราต้มหม้อใหญ่ๆเลย เราอยากจะกินอะไร แล้วก็อุ่นมันทุกวันมันก็จะเปื่อยไปทุกวันเปื่อยไปทุกวันมันจะได้ที่พอดี มีทั้งผ้าคีริ้วมีทั้งไส้มีทั้งปอดมีม้ามด้วย วันนี้ผมไม่ได้ใส่ไอ้เนื้อลงไปนะครับ เพราะว่าเตรียมไม่ทันเลยเอาแต่เครื่องในแล้วกัน ชอบผ้าคีริ้วก็ใส่ผ้าคีริ้วไปเยอะๆ อันนี้ปอด จริงๆแล้วคน คนมักเข้าใจว่าเฮ้ยปอดกับไอ้ ไอ้ ม้ามคล้ายๆกันแต่กินไม่เหมือนกันราคาก็ไม่เท่ากันม้ามจะแพงกว่า อันนี้ตักแบบเลือกนะครับเลือกเอาของที่ชอบ อ่ะ พอได้เสร็จปั๊บทำไงต่อ กาดที่เราเตรียมไว้นะครับโรยลงไป ผักชี ต้นหอม โรยใส่ลงไป เสร็จแล้วครับ เนื้อต้มสูตรโบราณ ความทรงจำในวัยเด็ก กลิ่นเฉพาะตัวจริงๆลองไปทำดูนะครับอร่อยมาก เมื่อสงกรานต์งานวัดกันแล้วซื้อเนื้อต้มมาเป็นกับแก้ม ร้อนแรงรถติดตึงตรา หอมน้ำต้มเนื้อเครื่องในเนื้อเปื่อยโชยมาเบียร์เย็นๆหรือเหล้าโซดาแสนสุขอุรา ชื่นใจมาทำเนื้อต้มไว้เฮ้ย มากินเนื้อต้มไว้เฮ้ย กินให้อร่อยไว้เฮ้ย ไว้เฮ้ย ต้มเนื้อสูตรโบราณกินแล้วต้องคานกลับมากินอีก
ถ้าเหนื่อยก็พักทำเท่าที่แรงเราพอมีถ้ารู้จักพอดีชีวิตเราก็ดีพอไข่ดาวราดข้าวกะเพราตบขนมต่ออยากเที่ยวอย่ารีบรอเพราะลมหายใจไม่แน่นอน ชีวิตของเราเว้ยเฮ้ย ชีวิตไม่แน่นอนเว้ยเฮ้ย กินให้อร่อยเว้ยเฮ้ย เที่ยวให้สนุกเว้ยเฮ้ย เว้ยเฮ้ย